ช่วงมะม่วงติดผลแล้วต้องใส่ปุ๋ยสูตรไหนวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ หลังจากที่เราได้มีการทำมะม่วงนะครับจนถึง ขั้นตอนของที่มะม่วงเราเนี่ยติดผลแล้วก็คัดผลที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการห่อนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีหลายท่านนะครับที่เป็นสมาชิกแล้วติดตามช่องเราอยู่ก็ถามว่าหลังจากที่มะม่วงเราติดผลแล้วแล้วก็กำลังจะทำการห่อผลเนี่ยจะต้องมีการใส่ปุ๋ยสูตรไหนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายพร้อมทำเป็นตารางประกอบนะครับว่า อายุของมะม่วงนะครับ หลังจากที่เราห่อผลมาแล้วนะครับหรือนับจากที่เรียกว่าลูกมะม่วงเนี่ยติดเป็น เท่า หัวไม้ขีดแล้วนะครับคือเรานับระยะรวมนะครับซึ่งในพวงนั้นอาจจะติดไม่หมดแต่เราจะนับระยะรวมหลังจากที่ ดอกโรยแล้วแล้วเห็นผลมะม่วงเนี่ย เม็ดเท่าเขาเรียกว่าหัวไม้ขีด เราจะนับระยะเวลาจากนั้นนะครับโดยเฉลี่ยมะม่วงสายพันธุ์ที่เป็น ของไทยนะครับหรือต่างประเทศที่เป็นพันธุ์พื้นๆนะครับไม่ใช่พันธุ์ที่แก่ช้าก็จะอยู่ประมาณ110วันนะครับถึง120วันจะไม่เกินกว่านี้ คราวนี้ ในการที่เราจะใส่ ปุ๋ยในช่วง4เดือนแล้วกันนะครับผมตีกลมๆนะครับว่า4เดือนก็คือเดือนละ30วันเราจะใส่ปุ๋ยกี่รอบอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการที่เราคำนวณในเรื่องของการใส่ปุ๋ยด้วยว่า เราใส่ไปกี่วันแล้วอะไรเงี้ยนะครับคือ ผมต้องบอกว่าในการที่เราจะใช้วันในการที่เราจะมาป้อนปุ๋ยให้เขาเนี่ยเราก็ต้องมีการจดบันทึกนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า ช่วงที่เราใส่ไปแล้วนะครับ จนถึง วันที่เราจะต้องมาใส่เขาซ้ำเนี่ย ระยะเวลามันห่างครบแล้วนะครับปุ๋ยที่เราใส่ไปแล้วก็คือต้นไม้เนี่ยได้มีการดึงไปใช้แล้วครบรอบแล้วเราก็ต้องมาใส่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในการแบ่งช่วงว่าปุ๋ย ที่เราจะนำมาใช้นะครับ มันจะมีอยู่2สูตรที่เรามีอยู่แล้วนะครับผมจะไม่พูดสูตรที่มันนอกเหนือจากนี้เพื่อที่จะได้ในเรื่องของการที่ใช้แบบผสมผสานแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งมะม่วงฝรั่งนะครับแล้วก็ไม้ผลอื่นๆซึ่งปุ๋ยสูตรที่มันเป็น standard ที่เขาใช้กันอยู่ หลักๆเนี่ยมันก็จะมีสูตร8 24 24นะครับกับ13 13 21นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบตารางนะครับเพื่อให้ทุกท่านดูได้ง่ายขึ้นว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนไปให้เขาบ้างนะครับเริ่มจากเดือนแรกนะครับเดือนแรกก็คือพอเรามาดูมะม่วงของเรานะครับ ว่ามันติดผลเท่าหัวไม้ขีดตอนนั้นผมบอกให้ใส่ปุ๋ยแล้วใช่ไหมครับคือถ้าเรานับตั้งแต่ติดผลเท่าหัวไม้ขีดคือเราจะใช้ระยะเวลา4เดือนประมาณนี้นะครับเพื่อที่เราคำนวณปุ๋ยได้ประมาณ4รอบในการที่เราจะใส่คราวนี้เมื่อปุ๋ยที่เราใส่ไปแล้วนะครับ สูตรแรกที่เราใส่ตั้งแต่หัวไม้ขีดเนี่ยก็ไม่พ้นสูตร8 24 24นะครับก็นับเป็นช่วง1เดือนแรกนะครับเดือนที่2นะครับถ้าดูตามตารางเราก็ยังจะใช้สูตรเดิมอยู่นะครับก็คือ8 24 24แล้วคราวนี้มาเข้าสู่เดือนที่3นะครับเราก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่ก็คือ8 24 24การใส่นะครับสูตรที่ผมบอกนะครับก็คือโรยบริเวณผิวดินห่างจากโคนประมาณ50เซนติเมตร อันนี้ คำนวณจาก ต้นทรงพุ่มที่ พุ่มประมาณผมนะครับคือความสูงไม่เกิน3เมตรแล้วก็ทรงพุ่มรอบข้างเนี่ย ประมาณ3เมตรเหมือนกัน เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราจะคำนวณนะครับครึ่งต้นก็คือเวลาเราคำนวณวัดนะครับรอบวง3ครึ่งหนึ่งก็คือ 1.5 เมตรนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยรอบบริเวณโคนเนี่ย 1.5 กิโลประมาณนี้นะครับคือเราสามารถดูทรงพุ่มแล้วก็จะปรับลดก็ได้อันนี้ผมคำนวณจากสูตรที่อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่เขาใช้สูตรนี้อยู่ผมก็ ใช้สูตรของแกเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ไอ้ที่ทำประสบความสำเร็จเนี่ยก็ใช้สูตรแกนี่แหละ ประสบความสำเร็จมาแล้วเราก็เลยเอามาบอกต่อเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็เป็นศิษย์มีอาจารย์มีครูเหมือนกันเราศึกษามาเรามาลงมือทำแล้วนะครับแล้วเป็นประสบการณ์แล้วเนี่ยเราก็มาแชร์มาบอกกันนะครับ คราวนี้ เมื่อเข้าสู่เดือนที่4นะครับอันนี้คือผมต้องเน้นย้ำนะครับว่า เมื่อเข้าสู่เดือนที่4เนี่ยเราจะสลับปุ๋ยนะครับก็คือเป็นสูตร13 13 21ซึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยเราต้องการในเรื่องของการขยายผลแล้วก็เพิ่มความหวานให้มะม่วงแต่ถ้าเกิดใครใช้ตั้งแต่เดือนที่3ก็ไม่ผิดนะครับสามารถที่จะ ใช้2เดือนแรกเป็นสูตร8 24 24นะครับแล้วก็2เดือนหลังจะใช้เป็น13 13 21ก็ได้เพราะว่าถ้าใครบอกว่าโอ้มะม่วงเราเนี่ยอยากจะให้มันผลใหญ่ๆสีสวยๆแล้วก็หวานจัด ในตอนที่เก็บไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ตั้งแต่เดือนที่3นะครับแล้วก็เดือนที่4เราจะใช้เป็น13 13 21ก็ได้นะครับ คราวนี้ในการที่เราจะต้องบำรุงเขาช่วงนี้ในเขาเรียกว่าบำรุงทางดินแล้วนะครับที่เราให้นี่คือบำรุงทางดินนะครับในส่วนการที่เราจะป้อนอาหารให้เขาทางใบเพื่อที่จะเสริมให้เรื่องของต้นเขาเนี่ยไม่ขาดอาหารช่วงที่เขาดึงอาหารไปใช้จำนวนมากในช่วงที่ต้องเลี้ยง ผลของเขาเนี่ยก็คือแคลเซียมโบรอนก็คือธาตุรองธาตุเสริมนะครับไม่ควรจะขาดคราวนี้ก็มีสมาชิกสงสัยว่า ถ้ามะม่วงไม่ได้ห่อแบบนี้ เราจะฉีดพ่นยังไงเพื่อให้แคลเซียมเนี่ยมันสามารถที่จะ ไป ถูกผลมะม่วงต้องแกะออกมาพ่นไหมผมก็เลยตอบไปว่าจริงๆเราสามารถพ่นให้ทางใบนะครับต้นไม้ก็สามารถที่จะดึงไปใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกอย่างก่อนห่อผลเราจะมาพ่นก่อนห่อผลก็ได้นะครับก็คือใส่แคลเซียมโบรอน มาพร้อมกับสารป้องกันเพลี้ยไฟเพราะว่าที่ผมเคยแนะนำไปว่าเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะมาช่วงที่ผลมะม่วงประมาณเท่าหัวไม้ขีดแล้วก็มาประมาณใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วเหลือง ช่วงนั้นเองเนี่ยเราพ่นแคลเซียมโบรอนไปได้เลยนะครับแล้วก็พอมาผลใหญ่เท่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยเราก็จะทำการห่อผลเพราะว่าผลมะม่วงตอนนี้คือเราฉีดป้องกันไปแล้วนะครับ ในช่วงของเพลี้ยไฟที่มันจะมาช่วงผลอ่อน แต่พอเริ่มโตเราจะห่อเนี่ยไม่ต้อง ฉีดแคลเซียมโบรอนใส่เข้าไปในลูกตอนที่เราห่อแล้วนะครับก็คือพ่นที่ทรงพุ่มได้เลยนะครับเขาก็สามารถดึงอาหารไปเลี้ยงได้ตรงนี้ห้ามเลยนะครับก็คือห้ามขาด แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า มีเวลาน้อยในการที่เราจะมาบำรุงต้นเนี่ย ให้สัก1ครั้งต่อเดือนก็ดีครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาจะใส่ทุก15วันก็ได้เพราะว่าปริมาณที่เราพ่นเนี่ยมันน้อยมากนะครับอย่างเช่น ยี่ห้อที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณสัก20มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ20ลิตรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ใช้ประมาณนี้นะครับของโซตัส ยี่ห้ออื่นก็ใช้อย่างเช่นยาล่าเนี่ยก็เหมือนกันแล้วของอาจารย์พบเนี่ยก็ใช้เหมือนกันแล้วแต่ว่าช่วงไหนที่เราสั่งซื้อยี่ห้อไหนมาใช้เนี่ยมันปริมาณก็ไม่เหมือนกันอันนี้ต้องบอกสมาชิกไว้นะครับเพราะว่าบางทีสมาชิกต้องถามผมว่า มันต้องใส่เท่าไหร่ผมต้องบอกว่าต้องอ่านฉลากข้างขวดก่อนใช้นะครับในเรื่องของแคลเซียมโบรอนนะครับก็ใช้ตามที่เขาแนะนำนะครับประมาณนั้น ส่วนการบำรุงปุ๋ยผมก็พูดครบไปแล้วนะครับเพื่อที่จะได้ใส่ ได้อย่างถูกต้องแต่ถ้าเกิดใครกังวลเรื่องของปริมาณที่จะใส่ต้นอย่างน้อยๆนะครับ1ต้นถ้าคำนวณไม่ถูก ให้ใส่ประมาณ1กระป๋องของปลากระป๋องนะครับปลากระป๋องที่เรา ทานกันเนี่ยก็ใช้ประมาณนั้นหรือถ้าเกิดหากระป๋องไม่ได้ก็ประมาณ 3-4 ช้อนกลางนะครับช้อนแกงอ่ะช้อนที่เราตักเป็นช้อนสั้นนะครับตักโรยประมาณ 3-4 ช้อนแกงก็ประมาณนั้นเพื่อไม่ให้ต้นขาดธาตุอาหารช่วงที่เขาเอาเรียกว่าธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงต้นหรือไปเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยช่วงนี้มันจะใช้ธาตุอาหารที่เรียกว่าจำนวนมากเราก็ต้องใส่บำรุงเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ขาดธาตุอาหารนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันทางถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ